ยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมเพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องในทุกปีนะคะสำหรับพิริยพูลกับการจัดกิจกรรมล่าสุดนะคะพิริยภูมิช็อกโกมูโช Giving ส่งต่อความสุขเพื่อน้องนะคะซึ่งในครั้งนี้ยังถือเป็นการฉลองเนื่องในโอกาสครบรอบ 50 ปีณสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าและด้อยโอกาสวัดโบสถ์วรดิตและนักเรียนโรงเรียนวรดิตวิทยาประสูทน์นะคะอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองที่นำทีมโดยนะคะหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมอย่างพี่ฮายและก็พี่เซนวง Paper Planes ที่แท็กทีมมากับนักร้องสาวน้อยดีว่านะคะอย่างน้องพู่กันเจ้าของเพลงเหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้เข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวนะคะไปเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาพร้อมมอบสินค้าอุปโภคบริโภคในเครือพิริยพูลนะคะรวมถึงอุปกรณ์การเรียนแล้วก็กีฬารวมมูลค่ากว่า 300,000 บาทเพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังใจแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับน้องๆก่อนจะปิดท้ายกิจกรรมนะคะด้วยมินิคอนเสิร์ตนะคะช็อกโกมูโชดรีมแลนด์ก่อนต่อด้วย big surprise จากน้องๆนะคะด้วยการร่วมกันร้องเพลงทรงอย่างแบดเล่นเอาถูกอกถูกใจพี่ฮายและก็พี่เซนกันยกใหญ่เลยทีเดียวละค่ะ
คือปกติของพิยพูลเราทำ CSR นี่เราทำประจำอยู่แล้วครับ อย่างเช่นวัดที่วัดนี้เนี่ยเราก็ มาบริจาคเป็นประจำอยู่แล้ว อย่างล่าสุดก็คือช่วงวันเด็ก ซึ่งเป็นวันเกิดของคุณพ่อด้วย ก็มีมาทำอยู่แล้ว แต่ก็เลยมีปิ๊งไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยจริงเราน่าจะพาหัวหน้าแก๊งฟันน้ำนมมาเจอน้องๆฟันน้ำนมหน่อย ก็เลยเป็นโอกาสงานนี้ขึ้นมาครับ คือที่นี่คือนอกจากเป็นวัดแล้วนะครับ คือก็เป็นในส่วนของสถานสงเคราะห์เด็กด้วย รับเลี้ยงเด็กด้วย แล้วก็เป็นโรงเรียนด้วย ซึ่งโรงเรียนที่ปัจจุบันนี้เนี่ยก็ได้รับการดูแลโดยวัด เด็กส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นเด็กที่มาจาก ที่สถานสงเคราะห์ที่วัดดูแลนะครับเราก็มีเรื่องเราประทับใจหลาย ๆ เรื่องครับ อย่างเช่นผู้อำนวยการของโรงเรียนเนี่ยก็เคยเป็นเด็กที่อยู่ในสถานสงเคราะห์ที่นี่ พอส่งเรียนจบแล้วกลับมาแล้วก็กลับมาเป็นครู แล้วก็กลับมาเป็นผู้อำนวยการของโรงเรียน ก็มีความประทับใจ ก็เลยกลับมาทำที่นี่เป็นประจำอยู่แล้วครับก็วันนี้เราก็มี พิธีสงฆ์และพิธีเช้าก็คือ มีถวายเพลงนะครับ แล้วก็มีเลี้ยงอาหารกลางวันน้องๆ แล้วก็มีกิจกรรมข้างในกับพี่ไฮพี่เซนกับให้กับน้องๆนะครับ แล้วก็น้องพู่กัน แล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายบ่ายนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของกิจกรรม เราจะมีฐานต่างๆ ให้น้องๆมาเล่น จะมีอยู่ 6 ฐาน เพื่อให้น้องๆมีของรางวัลมีความสนุกไป มีการเตะบอลมีการอะไรพวกนี้ ก็ให้ความสนุกกับน้องๆเต็มที่ครับโอ้นอกจากสินค้าแน่นอนอันดับหนึ่งก็ช็อกโกมูโชครับก็ช็อกโกมูโช แล้วก็สินค้าของบริษัทพิยพูลแล้วนอกเหนือจากนั้นก็อุปกรณ์การเรียน แล้วก็ ผ้าอนามัยแล้วก็อุปกรณ์กีฬาแล้วก็มีถวายปัจจัยให้กับทั้งโรงเรียนแล้วก็ทางวัดครับ
ก็เรียกว่าในส่วนของผมก็คือต้องขอบคุณทางพิริยภูลนะครับที่ชวนมาทำกิจกรรมดีๆนะครับแล้วก็ในส่วนของผมผมตั้งใจกับเพื่อนๆว่าจะมาพูดคุยกับน้องๆครับว่าแบบว่าเราแค่เราอยากรู้สึกว่าเราอยากรู้มุมมองของเด็กๆในวันเนี้ยครับว่าในแต่ละวัย เขาคิดยังไงกันแตกต่างจากเราในวันนั้นยังไงอะไร
เหมือนแบบในแต่ละช่วงวัยก็คิดต่างกันนะ
อืม
แล้วแบบในเด็กเท่าเนี้ยในรุ่นเรากับรุ่นเนี้ยคิดเหมือนกันไหมอะไรเงี้ย
อืม ใช่ๆ
เราก็อยากเรียนรู้วิธีคิดน้องๆด้วย
ใช่แล้วก็มาทราบถึงปัญหาของเขาว่าเขามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยเขาใช้ชีวิตยังไงเขาอยู่ยังไงเขามีปัญหาเขามีความทุกข์มีความสุขแบบไหนอะไรเงี้ยจริงๆหลักๆคือมาพูดคุยอ่านแล้วเรียบร้อยครับก็อย่างที่บอกได้อ่านแล้วแล้วก็มีพูดคุยกับน้องๆด้วยก็รู้สึกดีที่ในมุมมองของเขาเรายังเป็น
อ่าน
คนที่โอเค <chuckles> ยังเป็นแบบคนที่รู้สึกว่าเออเป็นแรงบันดาลใจในบางเรื่องได้อะไรเงี้ยหลักๆของผมก็จะเป็นเหมือนกับว่าเข้ามาพูดคุยแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้เขาเพราะว่าผมรู้สึกว่าเด็กในวันเนี้ยคือเขาเป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์น่ะครับที่เหมือนเราหยอดอะไรเข้าไปแล้วก็จะทำให้รู้สึกว่าเขาน่าจะนำกลับไปคิดต่ออะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า เขาไม่ได้ยังไม่ได้ต้องใช้วิธีการที่ educate เขาในแบบที่มันยากหรือซับซ้อนมากเราแค่มาพูดคุยเหมือนเป็นพี่เป็นน้องแล้วก็แอบๆสอดแทรกในเรื่องของความชอบ การความตั้งใจความอดทนอะไรเงี้ยผมว่าเป็นวัยที่เด็กๆต้องการ
ก็วันนี้ก็สนุกมากๆเลยได้เจอแบบเด็กๆเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ คือมันก็แบบมีแบบ energy แบบว่าแปลให้หน่อย <laughs> ก็มันก็แบบมี energy ที่แบบดีมากๆ แล้วก็เหมือนแบบทุกคนส่งแบบ energy ได้แบบหลายๆแบบ แต่ว่ามันก็เป็นแบบ positive หมดเลย แล้วหนูก็แบบชอบมากๆเลย ก็เอาจริงๆแล้วเราก็ต้องแบบเชื่อในตัวเองก่อนค่ะก็คือเหมือนแบบว่า เราต้องเชื่อว่า เออเราทำได้หรือว่าถ้าเกิดแบบเรายังทำไม่ได้ดีขนาดนั้นเราก็ต้องแบบพยายามฝึกฝนไปเรื่อยๆจนกว่าเราพอใจใช่ไหมคะแต่ว่าแบบถ้าเกิดเราพอใจแล้วมันก็ไม่ได้แปลว่าเราแบบหยุดพัฒนานะคะก็คือเราก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆค่ะก็คือแบบมันยังมีจุดที่เราแบบ ปรับปรุงได้หลายๆจุดค่ะก็นั่นแหละ
ก็ฝากขอบคุณนะครับที่อุปการะสินค้าของบริษัทนะครับแล้วก็ของเราก็พยายามที่จะ เป็นถึงเป็นเราเป็นบริษัทรูปแบบบริษัทแต่เราก็พยายามจะทำคืนสู่สังคมให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะ แสวงหากำไร แน่นอนบริษัทต้องแสวงหากำไรและมีกำไรนั้นก็ค่อยคืนสู่สังคมให้มากที่สุดนะครับ